สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่สนใจอุปกรณ์การเกษตรนะครับวันนี้ผมมีสินค้ามานำเสนอคุณลูกค้าอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง Honda แท้นะครับเครื่องแท้นะครับ เป็นเครื่องสี่จังหวะนะตัวนี้เป็นเครื่องแท้ ชุดก้านแท้นะครับหัวเกียร์ตัวนี้แท้นะครับ ชุด มือเร่งสายคันเร่งชุดนี้ยังเป็นชุดเดิมอยู่นะครับตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้า Honda แท้ตัวนี้เป็นมือสองนะครับราคา สามพันห้าร้อย บาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศกันเลยนะครับ number ตัวนี้นะครับผม เอ หนึ่ง ดี นะครับเผื่อมีคุณลูกค้าท่านใดสนใจปิดการขายได้ปิดเลยนะครับ ราคา สามพันห้าร้อย บาทฟรีค่าจัดส่ง ทั่วประเทศนะครับอะไรที่นอกเหนือจากตัวเครื่องนะครับมีชุดใบตัดหญ้าชุดสายสะพายนะครับ ตัวนี้เราจะมี บล็อกหัวเทียน ให้คุณลูกค้าไปด้วยหนึ่งชุดนะครับ เผื่อมีคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับปิดการขายได้ปิดเลยนะครับตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะ Honda นะครับ number ตัวนี้นะครับ เอ หนึ่ง ดี นะครับ เอ หนึ่ง ดี เป็นเครื่องตัดหญ้า Honda แท้นะครับเครื่องแท้ ชุดก้าน แท้นะครับเดี๋ยวเราจะทดลองฟังเสียง ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เครื่องยนต์ทำงานได้นิ่มนวลมากนะครับ เครื่องยนต์ทำงานได้นิ่มนวลมากนะครับราคาตัวนี้เครื่องตัดหญ้ามือสอง Honda ตัวนี้ราคานะครับผม สามพันห้าร้อย บาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศกันเลยนะครับเผื่อมีคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ติดตาม Facebook นากานะครับขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ติดตามตามกลุ่มที่เราสร้างขึ้นนะครับ ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ เดี๋ยวเราจะ ทดสอบเครื่องยนต์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับเดี๋ยวฟังรอบสูงนะครับ รอบสูงทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับรอบต่ำทำงานได้นิ่มนวลมากนะครับเร่งสุดเบาไม่ดับนะฮะเร่งสุดเบาไม่ดับนะครับ ตัวนี้นะครับผมราคา สามพันห้าร้อย บาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศกันเลยนะครับขอบคุณคุณลูกค้าที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ เราอาจจะตอบช้านิดนึงนะครับเพราะว่างานหน้าร้านยังยาวอยู่นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับคุณลูกค้าที่สละเวลารับฟังนะครับปิดการขายได้ปิดเลยนะครับเครื่อง Honda ตัวนี้เป็นการแท้เครื่องแท้นะครับราคา สามพันห้าร้อย บาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศกันเลยนะครับขอบคุณมากครับคุณลูกค้าที่สละเวลารับฟังนะครับ สวัสดีครับ